สวัสดีค่ะ ได้หัวแก่นตะวันมาจ้ะนี่ ฝากลูกไปซื้อที่นี่เขาก็ไม่มีขายดอก เขาก็เลยเออหาซื้อให้เจ้าของร้านเขาหาซื้อให้เนาะ เขาก็ไม่เอาตังค์จ้ะนี่กิโลหนึ่งจ้ะ แก่นตะวันอยู่ที่เยอรมันนี่เขาก็จะ ปลูกเป็นดอกไม้ด้วยจ้ะเนาะปลูกแบบเหมือนดอกไม้จ้ะดอกมันจะสวยเนาะ แล้วก็ ปลูกทำรั้วก็ได้จ้ะเพราะว่ามันต้นสูง แต่ว่ามันจะขยายพันธุ์เร็วมากจ้ะ มันขยายแบบว่า ทุกปีก็ขยายออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยอ่ะมันไม่ตายเนาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตามันดู ไปปลูกนี่ โยนทิ้งมันก็งอกเลยจ้ะเนี่ย <laughs> มันงอกง่ายจ้ะ แล้วก็เขาก็จะเก็บเกี่ยวช่วง ฤดูใบไม้ ผลิเนี่ยแหละจ้ะเพราะว่าเขาต้องปลูก ใหม่เนาะปลูกดอกไม้ปลูกผักปลูกอะไรในสวนเขาก็ต้องขุดออกแล้วเขาก็ต้อง เอ่อ จัดสวนสวยเพื่อปลูกอย่างอื่นเนาะแก่นตะวันนี่ก็ ต้อง ขุดหัวออกไม่ให้มันขยายจ้ะบางคนเขาจะให้มันอยู่แค่ ที่เดียวอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะขุดเอาเอาเอาเลาะคางออกเอาตรงไหนที่เขาจะไม่ให้มันแผ่ออกไปเนาะออกออกจ้ะขุดหัวออกจ้ะ แล้วก็ ต้นมันแห้งด้วยจ้ะช่วงฤดูใบไม้ผลินี่เนาะมันก็ ต้นมันก็แห้งแล้วจ้ะเพราะว่าแก่นตะวันนี่จะต้องกินตอน ต้นมันแห้งจ้ะเพราะว่าสารอาหารจะลงไปอยู่ในหัวหมดเนาะตอนต้นยังไม่แห้งสารอาหารมันยังไม่ลงไปอยู่ในหัวจ้ะ วิธีกินก็เอาไปต้ม หรือไม่ก็ปอกเปลือกออกแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินเหมือนผักจ้ะ เนาะ แล้วก็ ใช้แกงได้จ้ะเนาะ แกงเผ็ดกระดูกหมูแกงอะไรนะเขาเรียกแกงอะไรฉันก็เรียกชื่อไม่เป็นอีกเนาะ <laughs> แกงเผ็ดกระดูกหมูแนะนำไม่เป็นจ้ะ กระดูกหมูอ่อนน่ะเอามาแล้วก็ เอามาแกงเนาะก็พริกแกงอร่อยเหมือนกันจ้ะแต่แนะนำว่าถ้าเริ่มกินกินสักสองสามหัวก่อนจ้ะอย่างหัวใหญ่ๆนี่กินสองหัวพอเนาะ จ้ะ ถ้ากินไปสักสามหัวอย่างงี้ใหญ่ๆอย่างงี้ฉันว่าไม่ไหวนะเข้าห้องน้ำบ่อยอย่าเลยแหละ <laughs> เนาะวันแรกวันแรกก็คือกินหน่อยๆก่อนจ้ะเริ่มกินหน่อยๆก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวฉันก็จะเอาไปต้ม แล้วก็จะปอกใส่ตู้เย็นไว้ส่วนหนึ่งจ้ะเนาะ ปอกใส่ตู้เย็นไว้ทำผักไว้จิ้มจ้ะมันก็จะกรอบอร่อยเหมือน แก่นตะวัน เหมือนมันแก้วประมาณนั่นแหละเนาะไข่กันจ้ะ เนี่ย เนาะ เอาไปปลูกนี่ขึ้นอย่างดีเลยเนาะ ดูว่าตาเต็มเลยตาไอ้ ที่มันจะออกมาเนาะ มันปิปินี่สวยเลยเนาะ <laughs> เขาก่อนฉันซื้อมาจากตลาดหัวมันหน่อยกว่านี่พอดีวันนี้ไม่ไปตลาดไง ฝากลูกซื้อมาตั้งแต่วันพุธเนาะว่าโอ้เนาะ งอกดีนะนี่ จ้ะลองไปหา มาทำกินจะอร่อยเนาะกินลดความอ้วนจ้ะ <laughs> เนี่ย เนาะสรรพคุณก็ไปหาดูใน Google จ้ะฉันก็เล่าไม่เป็นเนาะแต่ว่ามาเล่าให้ฟังว่ามันมีขายอยู่ช่วงนี้ลองไปซื้อมาชิมจ้ะ ใช้แทนมันฝรั่งก็ได้จ้ะเนาะแกงแกงต้ม ฉันนี่ฉันชอบต้มจ้ะแล้วก็ชอบสดๆเหมือนกันจ้ะหั่นหั่น เป็นชิ้นหน่อยๆเอาไว้จิ้มเนาะ อร่อยดีจ้ะ มันจะเย็นอะถ้าเราแช่ตู้เย็นไว้มันก็เย็นอร่อยกรอบเนาะ จ้ะ โอเคขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะมาแนะนำกันจ้ะลองไปหา ซื้อมาชิมจ้ะหรือว่าเอามาปลูกในสวนเนาะปลูกแล้วก็เราก็ขุดขุดมันทุกปีเอาไปให้มันขยายพันธุ์จ้ะ เนาะมันขยายพันธุ์เร็วมันทำให้สวนรกเนาะปลูกดูดอกก็ได้จ้ะดอกสวยจ้ะ จ้า สวัสดีจ้า